Nintendo Switch 2 โดนแฮ็กตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้ง PC และคอนโซลทุกคนกันด้วยนะฮะ Ducking News รายการที่เราจะมาสรุปข่าวเกมแบบตามใจผมเป็ดเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่าช่วงนี้นะครับผมในวงการเกมมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้าง ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะฮะ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าแอดเฉินหาข่าวมาให้ดีๆดีนะครับผม
ผมเหรอ
ข่าวแรกเลยนะผมสันตินะฮะตัวละครจากซีรีส์นะครับผมสงครามส่งด่วนนะฮะในอดีตเนี่ยเขาเป็นถึง pro player เกม Dota นะฮะหรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่า .A ด้วยนะนี่เรียกว่าไปกันสุดทุกทางจริงๆนะครับผมสำหรับชายคนนี้นะฮะไอซ์นะฮะณัฐรัตน์นะครับผมคนที่รับบทเป็นพระเอกนะของซีรีส์ส่งด่วนนะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการของเสือร้องไห้นะครับผมว่าเคยเป็น pro player นะฮะของเกม Dota นะครับผมโดย codename ของเขาเนี่ยคือ Why Me นะฮะแห่งทีม BBH นั่นเอง โดยมี pro player ไทยนะฮะอย่าง 23 Savage เนี่ยมายืนยันอีกเสียงเนี่ยนะว่าพี่สันติหรือว่าพี่ไอซ์สื่อของเราเนี่ยเคยเลี้ยงเลนเขาด้วยนะโอ้โหไปสุดจริงๆครับคนนี้เรียกได้ว่าไอซ์สื่อเนี่ยตึงถึงขนาดนะฮะรุดดี้นะฮะเทพเจ้านะฮะน้องติ๊ด AK47 ของเราเนี่ยยังโดนพี่สันติชกมาแล้วนะครับผมมีภาพประกอบด้วยนะตรงนี้ผมก็หวังว่านะครับผมข่าวตรงนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะทำให้วงการ Dota 2 ในไทยเนี่ยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งนะเพราะว่าผมก็เล่น Dota 2 เหมือนกัน <laughs> ข่าวที่ 2 กันเลยดีกว่านะฮะ Nintendo Switch 2 โดนแฮ็กตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายเลย ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมของชาวแฮกเกอร์กันแล้วนะผมที่ว่ามีเครื่องอะไรออกมาใหม่เนี่ยก็ต้องเจิมกันสักหน่อยนะ แต่เหมือนรอบนี้นะผมเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ยจะโดนเร็วเป็นพิเศษเลย เพราะว่าคนแรกที่ออกมาเปิดตัวว่าสามารถนะฮะรันโค้ดของตัวเองบนเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ยก็คือ User บน Blue Sky ที่ใช้ชื่อว่าเดวิดนะฮะบัญชานานนะตรงนี้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้ออกมาโพสต์คลิปเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับผมที่แสดงผลเป็นรูปตารางมุมซ้ายบนนะเหมือนในภาพที่เอามาโชว์ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นการโจมตีแค่ในระดับ User นะ level เท่านั้นยังไม่ใช่การ jailbreak แต่อย่างใดนะก็คือยังไม่สามารถรันนะหรือว่าแปลงเกมเถื่อนได้นั่นเองตรงนี้ ก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าทางปู่นินเนี่ยจะมีการป้องกันนะฮะการแฮ็กแล้วก็การละเมิดลิขสิทธิ์ตรงนี้ยังไงนะครับผมแหมเรียกได้ว่าทางปู่นินไม่น่าจะปล่อยตรงนี้อยู่แล้วนะ take action แน่นอน ก็นับวันนี้พี่ๆแฮกเกอร์ก็ไม่ธรรมดานะ มาถึงข่าวที่ 3 กันแล้วนะครับผมเปิดตัวเครื่อง ROG Xbox Ally และ Xbox Ally X นะตรงนี้เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองสำหรับเครื่อง handheld จริงๆนะเพราะว่านอกจาก Nintendo Switch 2 นะครับผมก็ยังมีในส่วนของตัวเครื่อง ROG Xbox Ally นะฮะที่ทาง ASUS และ Microsoft ได้ร่วมมือกันนะครับผมปล่อยเครื่องเกมพกพา โดยรอบนี้นะครับผมปล่อยมาถึง 2 รุ่นด้วยกันนะก็คือในส่วนของตัว ROG Xbox Ally และ ROG Xbox Ally X นะซึ่งตรงนี้นะผมก็จะเป็นรุ่นที่สเปคสูงขึ้นนะฮะสำหรับสาย performance นั่นเองสำหรับตัว X เนาะโดยทั้ง 2 เครื่องนี้ผมใช้ในส่วนของระบบปฏิบัติบ้า
Ah, ba ba.
โดยทั้งสองเครื่องเนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะ สามารถเล่นเกมจาก Xbox Game Pass Battle.net Steam และเกมจาก Store ใน PC ได้นะ โปรแกรม Discord และตัว Twitch นะผมก็สามารถใช้ได้ในตัวนี้เช่นกัน ตัวเครื่องยังสามารถใช้ในส่วนของตัว Xbox Cloud Gaming และ Xbox Play Everywhere แล้วก็ Remote Play ได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็คือคล้ายๆกับในส่วนของตัว PC Portable เลยนะครับผม โดยราคาและวันวางจำหน่ายนะฮะยังไม่ถูกประกาศออกมาแบบชัดเจนนะผมแต่ตัวเครื่องจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2025 นี้นะครับผมแฟนๆ Xbox นะ เก็บตังค์รอกันได้เลยครับ มาถึงข่าวที่ 4 กันแล้วนะครับผมกับเกมสัญชาติไทยแท้ 100% เลยนะ กับ burningsword dead sun ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกันนะฮะ ตอนนี้ได้เปิด demo ให้ลองเล่นกันแล้ว โดยสำหรับใครในผมที่เป็นแฟนหนังจอมยุทธกำลังภายในเนี่ย ผมเนี่ยอยากให้ลองกันจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผม โดยเกมนี้นะครับผมจะมีในส่วนของตัวเสียงพากย์ไทยนะ ที่เราก็น่าจะคุ้นหูกันดีนะ เพราะได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะก็คือมาจากทีมพากย์พันธมิตรเลยนะ ตรงนี้โคตรเท่นะบอกเลย โดยตัวเกมนี้ก็ผมจะเป็นเกมในส่วนของตัว Hack and Slash นะ ที่มีกลิ่นอายความเป็นเกมตระกูลโซผสมเข้ามาด้วยเนาะการฟาดฟันในเกมเนี่ยก็จะดุเดือด แล้วก็มีในส่วนของระบบเด่นเลยนะ ก็คือในส่วนของตัวระบบลมปราณนะผมเคยไปลองเล่นกันในงานเกมมาแล้วนะ โดยทางทีมพัฒนานี่ผมก็บอกมาเองว่าตรงนี้ใครที่ไปลองเล่นเกมของเขาเนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่เลย ตอนนี้นะฮะผมเล่นไปแล้วนะผมก็ถึงตาของทุกคนแล้วนะ ใครไปเล่นกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปวิพากษ์วิจารณ์ให้เขากันด้วยล่ะ เกมไทยจะได้พัฒนาต่อไปครับ ข่าวที่ 5 เลยนะผม Nintendo Switch 2 นะฮะ โดนกระทำชำเราอย่างหนัก แต่ก็ยังสามารถเอาไปเล่นได้เฉยเลย โดยข่าวนี้นะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์นะฮะช่องเจอรี่นะครับ Rick Everything นั่นเองได้ทำการทดสอบในส่วนของตัวความทนทานของเครื่อง Nintendo Switch 2 นะ เรียกได้ว่าทดสอบแบบถึงพริกถึงขิงจริงๆนะครับผม โดยในคลิปนี้นะฮะพี่เจอรี่แกเนี่ยได้นำเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับผมมาขีดหน้าจอนะ ทั้งเหล็กแหลมเอาคัตเตอร์ตัดในส่วนของตัวจอยคอนหั่นปุ่มนะฮะ ลองหักลองงอจอยที่เป็นตัว magnetic เนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าแบบ เอาสุดมากๆเลยนะ สุดจนถึงขนาดที่เฮียแกเนี่ยเอาไฟนะฮะลนหน้าจอ Nintendo Switch 2 เอาไฟเผาเลยอ่ะโคตรโหดนะแต่ประเด็นคือเอาไฟไปลนมาแล้ว ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะ กลับเอามาเล่นได้แบบหน้าตาเฉยเลยนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ยค่อนข้างจะทนมือทนเท้านะฮะสามารถเอาไปให้ลูกให้หลานเนี่ยเล่นได้แบบสบายใจแล้วนะฮะแต่ในเรื่องปัญหาของ Joy-Con Drift เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปรอดูเครื่องจริงกันอีกทีนะ ผมก็ยังไม่มีเครื่องเลย <laughs> มาข่าวที่ 6 กันเลยนะครับผม Persona 4 Revival นะฮะ เปิดตัวมาแล้วพร้อมกับภาษาไทย <laughs> เฮ้ยหลังจากที่เป็นข่าวลือกันมานานนะฮะเขาก็มาจริงๆนะครับผมในงาน Xbox Game Showcase นะฮะเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยทาง Atlus และ Sega เนี่ยผมได้เปิดตัวอย่างยืนยันเต็มรูปแบบของตัวเกม Persona 4 Revival เลยนะซึ่งเป็นตัวเกมรีเมคมาจากเกม JRPG Classic ปี 2008 เลยรองรับทั้ง PlayStation 5 Windows และ Xbox Series XS นะครับผมโดยจะเปิดให้เล่นบนตัว Xbox นะ Game Pass Ultimate และตัว PC Game Pass ด้วยนะตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายกันเลยและตรงนี้นะครับผมเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยเลยนะเพราะว่าตัวเกม Persona 4 Revival เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมเว็บไซต์ภาษาไทยแถมตัวเกมก็ยังยืนยันอีกด้วยนะครับผมว่าจะมีซับไตเติลปะตะ พร้อมยืนยันว่าตัวเกมจะมีซับไตเติลภาษาไทยในเกมนะฮะใครที่อยากลองสัมผัสเกม JRPG น้ำดีดูสักครั้งเนี่ยผมคิดว่านี่ก็คือโอกาสที่ดีเลยนะครับมาถึงข่าวที่ 7 กันเลยนะครับผม Super Meat Boy 3D นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงนะครับผมกับนัก cast เกมนะที่เรารู้จักกันดีในสมัยก่อนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมหัวร้อนที่มีภาพกราฟิกและ gameplay นะเป็นเอกลักษณ์นะที่หลายๆคนคงจะคิดถึงกันกับเจ้าก้อนบล็อกแดงเนี่ย Meat Boy นะที่มารอบนี้เขาไม่ได้มาในรูปแบบ 2D แล้วนะฮะเขามาในรูปแบบ 3D เลยแต่ก็ยังคงความดิบเถื่อนโหดไว้เต็มสูบนะฮะโดยตรงนี้นะผมผู้พัฒนายังมีการบอกเอาไว้ด้วยนะว่าการควบคุมของตัวเกมเนี่ยจะมีความแม่นยำนะผมจังหวะพุ่งตัวนะฮะจะมีความรวดเร็วและฉับไวโดยทั้งหมดนี้นะฮะก็จะมาในรูปแบบ 3D เหมือนตัวของชื่อเกมนั่นเองซึ่งตรงนี้ผมตื่นเต้นมากนะฮะเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะครับมารอบนี้จะได้เล่นแบบ 3D แล้วโดยตัวเกมนะฮะเตรียมพร้อมวางจำหน่ายตอนต้นปี 2026 นี้นะครับผมก็รอเล่นกันได้เลยนะและนั่นคือทั้งหมดนะฮะของข่าวเกมที่ผมสนใจในช่วงนี้นะครับผมโดยหลังจากนี้ก็จะเป็นข่าวเพิ่มเติมที่ทางทีมงานผมหามาแล้วนะฮะทาง Xbox นะครับผมประกาศออกมาแล้วนะฮะว่าจะเน้นในส่วนของ Game Pass นะฮะแบบเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียว High on Life 2 นะฮะภาคต่อของเกมปืนปากแซบนะครับผมประกาศวันวางจำหน่ายแล้วในช่วง Winter 2025 และข่าวดีสำหรับใครที่เป็นสาย FPS นะครับผม Call of Duty Black Ops 7 นะฮะ ประกาศออกมาแล้วนะครับผมโดยเนื้อเรื่องจะเซตอยู่ที่ปี 2035 นะโดยภาคนี้จะเน้นในส่วนของสงครามจิตวิทยา สมรภูมิไซเบอร์ในโลกอนาคตนะครับผมคาดว่าจะวางจำหน่ายในช่วงพฤศจิกายน 2025 นี้ Invincible vs นะฮะเกม Fighting 3v3 นะผมเตรียมวางจำหน่ายนะฮะปี 2026 นะครับผมสำหรับใครนะที่อยากพูดคิดซีคิดนะฮะใส่มาร์กเนี่ยผมก็อย่าลืมนะเตรียมตัวไปเล่นกันได้เลยนะ <laughs> หมูแดง หมูเด้งหมูดังหมูดัง Two Hearts นะฮะเกมแอคชั่นรอบเร้นมุมมองบุคคลที่ 3 นะผมที่สร้างมาจากเว็บตูนนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมที่ประกาศออกมาในงาน Xbox นะตรงนี้ในผมตัวเกมจะวางจำหน่ายตอนปี 2026 นะ ใครที่ตามซีรีส์นี้อยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับผมรอกันได้เลย เปิดตัว Resonance นะฮะ ภาคใหม่ของซีรีส์ A Plague Tale นะครับผมที่เล่าเรื่องราว 5 ปีก่อนภาค 2 นะฮะ โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายตอนปี 2026 นี้จ้ะ Grounded 2 นะครับผมเกมภาคต่อของเกมคนตัวเล็กนะฮะตะลุยโลกแมลง co-op 4 คนนะครับผมประกาศออกมาแล้วนะโดยกำหนดนะวางจำหน่ายในรูปแบบของตัวเกมรีวิวในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ Ninja Gaiden 4 นะฮะประกาศวันวางจำหน่ายบน Xbox PlayStation 5 และ PC ในวันที่ 21 ตุลาคมนี้เลย The Outer World 2 นะครับผมภาคต่อของเกม RPG FPS ในโลกไซไฟนะฮะประกาศวันวางจำหน่ายในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ Game Freak นะฮะผู้พัฒนาเกมจากญี่ปุ่นนะครับผมที่หลายคนรู้จักกันนี้ในฐานะของผู้สร้างโปเกมอนนะฮะเปิดตัวเกม Action RPG นะฮะธีมญี่ปุ่นล่มสลายนะฮะในชื่อ Beast of Reincarnation นะตรงนี้หลายคนที่เรียกได้ว่าเห็นชื่อสตูดิโอเนี่ยก็คงจะงงนะฮะแล้วก็คาดหวังในเวลาเดียวกันเลยนะครับผมโดยตัวเกมนะฮะกำหนดวันวางจำหน่ายปี 2026 นี้ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ครึกครื้นมากๆเลยนะสำหรับวงการเกมก็เป็นข่าวดีสำหรับเกมเมอร์แบบเราๆเนาะที่จะได้เกมใหม่ๆมาเล่นกันนะครับผมในปีนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของทางช่อง Tinz Official เลยนะ ใครที่อยากจะเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะ ชอบส่วนไหนไม่ชอบส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ในใต้คลิปได้เลยนะฮะตินช็อปส่งความสนุกถึงมือคุณคิดถึงคอนโซลคิดถึงตินช็อปนะฮะยังไงก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมไปละวันนี้บ๊ายบายครับ